ดู
เนี่ยซีซีดับโ
ร้านนี้เหรอ
เจ้าจะซื้อไหมล่ะ
ไม่ไม่
แต่นี่มันรู้สึกมันปวดขี้
ไปก่อนไหม
เดี๋ยวเดินกัน
เข้าเข้า แต่ร้านมันก็ใหญ่อยู่นะร้านเสื้อผ้าเลย เนาะเยอะมาก รู้สึกใหญ่มีกี่ชั้นมันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้น หกชั้น
เนี่ยวันนี้มาผมใส่เสื้อซีซีดับเบิลเอเสื้อ เสื้อรอยัลไอวี่
เออ
แกห้าสิบเจ็ดได้อีกสามปีแกเสีย เนี่ยยี่ห้อรอยัลไอวี่
อ๋อ รู้สึกห้างใหญ่รู้สึกเดินเป็นปวดหัว หรือว่าเพราะกูแดกไอ้นี่วะไอ้ ข้าวซอยแล้วมันแบบ ไม่อยู่ท้องมั้งใช่ไหม มันเกี่ยวนะใช่ไหม ขนาดขนาดเป็นเซนเซนเซเนี่ยคนยังเยอะ
มันก็เป็นเซ็น
วันธรรมวันธรรมดาน่ะ
มันก็เป็น Central นั่นแหละแต่คราวนี้เขาตั้งชื่อเป็น
เออ แต่คนก็เยอะนะขนาดวันธรรมดาเนี่ยนึกวันพฤหัสเนี่ย เข้าไปดูห้องไหนวะนี่ปะ ทองปะ
มีเงินซื้อเหรอ
ฮะ
มีเงินซื้อเหรอ
คนปะ
นี่ซื้อนี่
หยอก ไหน อ๋อเนี่ย โอ้ใหญ่เยอะ ของเยอะมากเลย มีให้เลือกซื้อหลายอย่างไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ที่เดียว ดูเลย
น้ำตายี่ห้อกระเป๋าคุณเนี่ย
มึงซื้อมาเท่าไหร่ ฮะ
อันนี้สี่พันกว่า
ฮะพันกว่าบาท
สี่ สี่พันกว่า
สี่พันกว่าบาท แล้วมหาเศรษฐีเลยโอ้ยเฮีย
จิ๊บใน
เฮียครับ เฮียผมไม่มีเงินกินข้าวนะครับ
โอนให้ไปได้พันหนึ่ง เนี่ยมันอ่านว่าอะไรแจ็คแค่
เฮ้ยแต่ดูรองเท้าก่อน เปียโนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมึงถือกูถือกล้องให้กูได้ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ง่ายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นบ่คือนะ
อ่ะบิ๊กถ้าสมมติมึง เป็นเจ้าของแบบมหาเศรษฐีหมื่น หมื่นหมื่นล้านนะมึง
ไม่ครับ
เป็นหมื่นหมื่นล้านทำไง
ผมไม่ได้เจอเจ้าอ่ะง่ายๆ
โอ้ทำร้ายจิตใจไป โอ้ยเป็นคนขับรถก็ได้ไหม นี่เหรออันนี้ใช่ไหม อ๋อดัปป้าแรปเปอร์ อันนี้อ่านชื่ออะไรครับดัปป้าหรือดัปเปอร์
เดปเปอร์เจ้า
อ๋อ
อ๋อก็คือมีแต่ตรงนี้ที่ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่
มีเสื้อสูทด้วย
ป้า พยายามทำให้มัน
เออกางเกงทรงสวยเดียว
ฮะ
กางเกงทรงสวยเดียว
ไม่ดูราคา
โอ้ยซ้ำนี่เอง ไม่ได้ ขนหน้าแข้งพี่บิ๊กหรอก
ลองสวมดูได้นะคะ
อ๋อเพื่อนซื้อครับ
ค่ะ
อันอันนี้ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ้าสองชิ้นลดยี่สิบห้า
เออสวยดีอ่ะ เนื้อเนื้อผ้าสวยดีอ่ะ
มันมีไซส์ S อะค่ะมีแต่ไซส์ M ก็จะมีรุ่นนี้
ของผมต้อง
แต่เนื้อผ้าสวยดี
ไม่มันก็มันก็เสื้อผ้าไอ้ เทรนมาตรฐาน
ว่ามึงเหมาะสีนี้บิ๊ก จริงมึงเหมาะสีนี้ บ่มากกว่า บิ๊กไปแล้วเอ้ยตัวนี้สวยว่ะ เฮ้ยสวยดีว่ะ
อันนี้ก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่ครับ
ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยบิ๊กตัวนี้สวยดีอ่ะ คนสวยมาก นี่แต่สวยดีอะเนาะเสื้อ เสื้อสวยดี
ผมเคยซื้อครั้งหนึงอะอยู่ Central เหมือนกัน
บอก
ดับเบิลดับเบิล ได้นานแล้ว
ชอบเนื้อผ้าก็สวยดี เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย
ซื้อไหม เสื้อเชิ้ตเลยใส่ทำงานได้อะ
เรา บ้ากูใส่เสื้ออีกเสื้อหนึ่งไม่ได้ใส่เสื้อนี้
ไม่มีละ
ที่มันจะไม่มีกางเกงไซส์เล็กกว่านี้เหรอไม่มีเหรอ แบบเป็นแบบ ไอ้ยางยืด
นี่ลาคอส
เนี่ยโอ้ยลาไม่ไปลาไม่ไปลาคอลาไม่ไปแล้ว เล่นมุกอะไรไปเนี่ย เฮ้ย กูว่าไอ้ดาป้าเนื้อผ้า
มันดีกว่า
เออเนื้อผ้าดีกว่า
ผมเคยซื้อได้ถูกกว่านั้นอ่ะอยู่ประมาณในสามร้อยต้นๆอ่ะ
ว่า
ของดับป้า ส่วนกระเป๋าเนี่ยนานแล้ว ไอ้เป็นเกือบสิบปีแล้ว
ว่า
ยังยังดูมันยังทนทานอยู่นะ
เรื่องของแท้เนาะ
มันแค่มันแค่เก่าเฉยๆเราแค่ไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งมันลด
ไปล้างไปทำความสะอาด
รองเท้า
ไปไปดู เสื้อผ้ายี่ห้อ ซี เค ไหม
ที่ไหน
นี่ข้างหน้าเนี่ย ซี เค
ไปไป
ประมาณ
รองเท้าไม่ไม่ได้รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลย
สองพันกว่าบาท
ฮะ
สองพันอัพ
บอก
แค่แค่เสื้อยืดนะ
ฮะไม่ยืดนะ
เฮ้ย นี่อ่ะจะมาดูราคา สองพันสอง
ไหน พาเสื้อตัวเดียว
ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
เท่าไหร่
ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เนี่ยกูอยากได้ประมาณนี้แหละกินเล็กเล็กประมาณนี้แหละ กูไม่อยากได้แต่ใหญ่ๆขาใหญ่ๆขาบานๆน่ะ
ไม่ไม่ใช่สี่พันเลยเหรอกางเกง แค่เสื้อ สาม
เท่าไหร่อะ
สามพันแปด
ป๊าดทุกคน เสื้อตัวเดียว สามพันแปดนี่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนี่นะมาดู ร้านเสื้อผ้านะ ร้านเสื้อผ้ากับร้านรองเท้าพวกนี้เราไปดูก่อน ช่วงนี้เรางบประมาณเราก็ไม่ไม่ค่อยมีนะ ก็ดูก่อนถ้าเรามีเราก็ซื้อไปเนาะ
เขาขั้นยาจกเลยช่วงนี้ <laughs> เขาขั้นยาจก
เนี่ยช่วงนี้ยาจกไม่มีเงิน เนี่ย สวยๆงั้นเลย
อันนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์